สาม ความน่ากลัวของเงินเฟ้อ หนึ่ง. ของแพงขึ้นทุกวัน เงินเฟ้อทำให้ราคาสินค้าและบริการพุ่งขึ้นเรื่อยๆ เป็นเพราะค่าแรงผู้ผลิต วัตถุดิบ และค่าขนส่งสูงขึ้น สินค้าต้องปรับราคาตาม ของใช้ทั่วไปอย่างข้าวสาร น้ำมัน น้ำตาล พวกนี้ราคาสูงขึ้นทุกปี สอง. ค่าครองชีพสูงขึ้น เงินเฟ้อไม่ใช่แค่ทำให้ของแพง แต่ค่าครองชีพทุกด้านเพิ่มขึ้น ค่าเดินทาง ค่าเช่า ค่าน้ำ ค่าไฟ คนที่ใช้จ่ายประจำวันเยอะ จะรู้สึกว่าเงินไม่พอเหมือนเดิม สาม. เงินออมหาย เพราะมูลค่าเงินลดลง การเก็บเงินเฉยๆ ในบัญชีออมทรัพย์ที่ดอกเบี้ยต่ำ ไม่ทันเงินเฟ้อ เงิน หมื่น บาทวันนี้ อาจซื้อของได้เต็มจำนวน แต่ปีหน้าอาจซื้อได้น้อยลง ถ้าเงินเฟ้อสูงกว่าดอกเบี้ย ถ้าไม่อยากให้เงินหายไปเฉยๆ ต้องรู้จักออม และลงทุน กดติดตามไว้ ผมจะมาแชร์ความรู้ทางการเงิน และการพัฒนาตัวเอง แล้วเจอกันคลิปหน้า